เล่าอดีตหนึ่งนาที เรื่องจริงในอดีตที่คุณอาจไม่เคยรู้ หากพูดถึงแฟชั่นที่โคตรฮิต และก็เป็นสัญลักษณ์ของวัยรุ่นในยุค เก้าสิบ รองเท้าสกอร์ นั่นคือชื่อแรกนะครับที่ต้องนึกถึงอย่างแน่นอน ในช่วงต้นยุค เก้าสิบ นั้นสกอร์เนี่ยไม่ใช่แค่รองเท้า แต่คือ number one item เพราะมันคือความเท่และก็ความทันสมัย และเป็นส่วนหนึ่งของการที่มีสไตล์ในยุคนั้นที่สุดครับ ความนิยมของมันนะครับพุ่งสูงถึงขนาดที่เกิดปรากฏการณ์ที่คนยุคนั้นเนี่ยจำได้ดีเลยนั่นก็คือรองเท้าที่หายบ่อยที่สุดครับ ใครที่ถอดไว้หน้าบ้านหรือจอดไว้ไม่ถูกที่ถูกทางต้องทำใจเลยว่ามันเนี่ยจะถูกขโมยหายไปอย่างแน่นอนครับ บางคนนะครับต้องพกถุงเพื่อใส่รองเท้า และก็หิ้วติดตัวไปด้วยเมื่อถอดครับ ซึ่งสะท้อนมูลค่าและความต้องการในตลาดที่สูงมากๆเลยครับสำหรับหลายคนการที่ได้ครอบครองสกอร์สักคู่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ บางคนนะครับต้องทำงานเสริมเก็บเงินอยู่นานพอสมควรเลยกว่าจะได้สอยมาใส่เหมือนเพื่อนๆ มันจึงเป็นความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับความกิ๊บเก๋ยูเลกาครับ สกอร์รุ่นที่ฮิตระเบิดในไทยนั่นก็คือรุ่น Fitness Deluxe รุ่น original ที่มีเพียง สอง สีก็คือสีขาวแดงกับขาวน้ำเงินครับ แล้วต่อมาก็ผลิตออกมาอีก สอง รุ่นนั่นก็คือ Super Black แล้วก็ Double Black ต่างกันที่เป็นสีดำครับ สกอร์เนี่ยนำเข้ามาขายในเมืองไทยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ครับ และได้กลายเป็นรองเท้าที่ครองใจคนไทยมาอย่างรวดเร็ว ด้วยความนุ่มสบายและก็ดีไซน์ที่ลงตัว มีการออกแบบมาเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะว่ามีปุ่มเพื่อให้เท้าเนี่ยผ่อนคลายครับ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ทางแบรนด์นะครับยังต้องนำรุ่นที่เป็นตำนานกลับมาผลิตซ้ำอีกครั้ง และก็เพิ่มสีสันให้หลากหลายขึ้น เพื่อเป็นรองเท้าวินเทจครับ เพื่อนๆที่มีประสบการณ์เรื่องรองเท้าสกอร์ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังนะครับ คลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยยาหม่องตาถ้วยทอง มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัวครับ ใครที่ชอบคลิปแนว เก้าสิบ นะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ ผมลงคลิปใหม่ทุกวัน สองทุ่มครับ